สวัสดีค่ะ ล้างหน้าเสร็จ อุ้ยอุ้ยหยุดหยุดหยุดเสียดาย ครีมหน้าเด้ง วันนี้จะไม่ลงเอ่อเจลครีมนะคะ จะลงบำรุงแค่สองตัว ใช้แล้วหน้าเด้งทันทีครีมหน้าเด้งสมชื่อค่ะ ทีนี้ครีมหน้าเด้งซึมเสร็จใช่ไหมก็มาลงกันแดดกัน กันแดดก่อนลงก็เขย่าเข้าซะหน่อยนะคะ กันแดดตัวนี้น่ะที่ทำมาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะเอ่อ มันนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะกดแค่ สำหรับคนที่หน้ามันอยู่แล้วนะใช้แค่ปั๊มปั๊มครึ่งก็พอค่ะเออแต่ถ้าคนหน้าแห้งใช้สองปั๊มได้ หรือถ้าคนหน้ามันแล้วใช้เสร็จหน้ายังมันอยู่เดี๋ยวพี่วินจะมีวิธี ลดความมันนะคะคนที่หน้าแห้งเนี่ยเหมาะมากๆเพราะว่าความมันเขาว่าทำให้หน้าเราไม่แห้ง แล้วก็บำรุงหน้าเราด้วยค่ะเพราะว่าผสมโสมนะ ไม่วอกไม่ขุย ไม่เป็นคราบ เนี่ยคือพี่วินอะหน้าไม่ได้มันนะหน้าพี่วินปกติเพราะฉะนั้นพี่วินเขาจะใช้ได้ แต่คนที่หน้าค่อนข้างมันถ้าใช้ไปมันก็จะยืมได้เพราะฉะนั้นวิธีแก้มีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมดล็อตนี้เราจะปรับปรุงนิดนึงนะล็อตหน้าคือจะลดความมันขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าจะได้ใช้กันแบบกลุ่มใหญ่ๆไปเลยไม่ใช่เฉพาะกลุ่มที่ผิวแห้ง แต่ส่วนอย่างอื่นคุณสมบัติอย่างอื่นนี่คือเหมือนเดิมทุกอย่างเราจะแค่ลดความมันลงนะคะให้มันเข้มข้นนิดนึงแล้วก็ความมันน้อยลงไป เดี๋ยวใครที่ซื้อไปแล้วแล้วก็ใครที่แลกซื้อไปใครซื้อเดี่ยวหรือว่าใครที่ซื้อตัวอื่นแล้วก็มีตัวนี้แถมเข้าไปเดี๋ยวพี่วินถ้ากรณีใช้แล้วมันยังมันอยู่นะพี่วินมีวิธีแก้ให้เดี๋ยวดูนะเนี่ยสมมติว่าใครที่ใช้แล้วมีความรู้สึกว่าเออมันยังมันๆอยู่เพื่อนๆใช้ทิชชู่นะทิชชู่ที่เราเช็ดมือเช็ดหน้านี่แหละซับความมันก็ออกเนี่ยกดไปอย่างเงี้ยกดไปก็ซับความมันก็ออก ดึงความมันก็ออกมา ดึงความมันก็ออกมา นิดนึงดึงก็กรณีเดียวกันเหมือนกับรองพื้นตัวเนี้ยที่มันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมันนิดนึงคือผสม oil เยอะไปนิดนึงเนี่ยถ้าใครที่ลงเสร็จแล้วมีมีความรู้สึกเออมันมันมันเดี๋ยวหน้าเราจะเยิ้มยิ่งเฉพาะตอนนี้หน้าร้อนใช่ไหมหน้ามันจะเยิ้มจะไหลเพื่อนๆพอลงรองพื้นเสร็จเพื่อนๆก็ซับความมันใช้กระดาษทิชชู่นี่แหละซับออกสักหน่อยนึงมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ วิธีแก้สำหรับคนที่หน้ามันแล้วชอบเขาอยู่แล้วยังอยากใช้อยู่อะไรประมาณนี้คือวิธีแก้นิดเดียวเองนี่แหละคือใช้กระดาษซับเขาออกนะ ง่ายมากง่ายมาก ลงรองพื้นได้เลย ซึ่งรองพื้นตัวนี้พี่วินใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะเพื่อนๆของรันเนี่ยคืออย่างอื่นชอบหมดละแต่คือมันยังไม่ตรงกับผิวหน้าพี่วินนิดคือเขายังขาวกว่าหน้าพี่วินพี่วินก็แก้ด้วยการ ใช้รองพื้นของ Maybelline ซึ่งพี่วินมีอยู่แล้วสีเข้มเนี่ยมาผสมสักนิดนึงให้ให้เขา เนี่ยนิดเดียว นะนิดเดียว ให้เขาคล้ำลงมานิดนึงให้มันตรงกับสีผิวเราหน่อยนึงแล้วก็ตีให้เข้ากัน คือเขาจะออกโทนเหลืองพี่วินชอบมากรองพื้นที่ออกโทนเหลืองเนี่ย เออรองพื้นเสร็จแล้วรองพื้นเสร็จแล้วทีนี้ก็เพื่อนๆที่ถามมาใต้ใต้ตาคล้ำใช้ตัวนี้ได้ไหมได้แน่นอนค่ะขนาด เอ่อฝ้าเรายังอำพรางเขาได้เกือบไม่เห็นหรือว่าไม่เห็นไปเลยใต้ตานิดเดียวเรื่องคล้ำเรื่องเล็กมากๆเอามาเลยค่ะลงใต้ตาเหมือนกันกับลงฝ้า ลองตีไปอย่างนี้ หลังลงรองพื้นนะรองพื้นเสร็จแล้วก็ลงเขาเลยนะคะ แล้วค่อยมาใช้แป้งฝุ่นซับนะนี่ลงอย่างนี้เลย ใต้ตาคล้ำเนี่ยเพื่อนๆใช้เอ่อ eye cream ไม่ได้นะคะ eye cream ไม่ได้ช่วยเรื่องใต้ตาคล้ำนะ eye cream เนี่ยเขาช่วยเรื่องเอ่อมีริ้วรอยใต้ตา เหมือนกับเซรั่มช่วยริ้วรอยใต้ตาไม่ได้ช่วยใต้ตาคล้ำใต้ตาคล้ำเนี่ยเกิดจากภายในซึ่งส่วนใหญ่ก็อดนอนหรือว่าบางคนคือเกิดมาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแก้ไม่ได้นะคะพวกเซรั่มพวกอะไรพวก eye cream แก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องอำพรางพวกใต้ตาคล้ำเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆค่ะลงก็อย่างนี้เลย ลงเหมือนลงอำพรางฝ้าเลยลงอย่างนี้เลยนะแล้วค่อยลงเอาแป้งอีกทีนึงแต่ว่าเพื่อนๆเบามือที่สุดคือ อ่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเส้นเพราะว่าใต้ตาเราส่วนใหญ่มันมี รอยริ้วรอยที่เป็นเส้นๆซึ่งพี่วินอะน้อยมากแล้วแทบจะไม่มีแล้วเพราะพี่วินใช้เซรั่ม เนี่ยประมาณนี้นะแล้วก็ใช้แป้ง เดี๋ยวพี่วินจะลงฝ้าก่อน นี่พี่วินลงฝ้าหน่อยคนที่ใต้ตาคล้ำนะเพื่อนๆถ้าไม่มีเอ่อบลัชออนอำพรางฝ้าตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถใช้ลิปสติกลงลงได้นะเหมือนอำพรางฝ้าลิปสติกก็สามารถที่จะอำพรางฝ้าได้เหมือนกันเอาสีส้มสีแดงเบาๆอย่างเงี้ยได้สีชมพูก็ได้ได้ช่วยได้นิดหนึ่งแต่สีที่ช่วยได้เยอะจริงๆก็คือ สีส้มนะสีส้มอำพรางฝ้าได้ดีแล้วก็อำพรางรอยคล้ำใต้ตาได้ดีทีนี้ลงหมดทุกอย่างแล้วนะเราก็ซับความมันเขาด้วยกันด้วยการใช้แป้งฝุ่น เอ็ม ที ไอ นะ เอ็ม ที ไอ ตัวนี้เพื่อนๆหาคือเพื่อนๆที่ฝากซื้อนะพับที่เขาให้มานะคือมันมันไม่โอเคสำหรับที่จะลงแป้งฝุ่นตัวนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรใช้แปรงในการลงนะ หรือไม่ก็เพื่อนๆไปหาซื้อพับใหม่ แล้วก็มาลงเพราะว่าที่เขาให้รู้สึกมันลงแล้วมันมันแข็งๆยังไงมันไม่ work อะแปรงเนี่ย work กว่า ซับแป้งฝุ่นเสร็จแล้วเพื่อนๆขาพี่วินลงความเห็นว่า คนที่ผิวแห้งแล้วก็มีริ้วรอยใต้ตาเยอะแล้วก็ถ้า ใช้ตัวนี้มาลงปิดใต้ตาคล้ำน่ะมันจะเป็นเส้นๆเน้นรอยเส้นๆไม่เหมาะไม่เหมาะพี่วินดูแล้วเมื่อกี้มันไม่เหมาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นครีมนะมันค่อนข้างที่จะไม่มีน้ำมันนะมันเป็น เป็นเป็นครีมอะค่อนข้างที่จะไม่มีน้ำมันเพื่อนๆควรที่จะใช้ลิปสติกที่ผสมน้ำมันดีกว่าที่ลิปลิปสติกที่มันทาแล้วมันฉ่ำๆพวกนั้นน่าจะดีกว่านะเพื่อนๆแล้วก็ค่อยซับน้ำมันออกเพราะตรงนี้คือใช้แล้วรู้สึกมันจะยิ่งไปเน้นอ่าใต้ตายิ่งไปเน้นตรงเนี้ยยิ่งไปเน้นถ้ากรณีเรามีเส้นเยอะๆนะมันจะยิ่งเน้นคือเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่วินเห็นอะ ทีนี้วิธีแก้ของพี่วินก็คือถ้าเพื่อนๆใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดลงไปอะช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะเลยทำให้ไอ้ที่เป็นใต้ตาเนี่ยมันคลายตัวลงไม่งั้นมันจับแล้วมันไปรัดใต้ตานะแต่ทีนี้ ก็แนะนำว่า ถ้าผิวแห้งเยอะๆไม่เหมาะแล้วไม่เหมาะเลยตัวนี้ ออมพลางฝ้าพอนะแต่ถ้าผิวมันก็โอเคอันนี้พี่วินฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อน อันนี้ช่วยได้ช่วยได้ เพราะฉะนั้นถ้าใต้ตาคล้ำตัวนี้สำหรับคนที่ผิวแห้งไม่เหมาะแล้วแต่ถ้าผิวมันโอเคคิดว่าใช้ได้นะถ้าผิวมันนะก็ลองทำลองไปไปทำดูกันนะถ้าไม่ work ก็ลบรอยคล้ำใต้ตาเนี่ยใช้ลิปสติกดีกว่านะคะเพื่อนๆก็ต่อไปก็มาเขียนคิ้วกัน พี่วินแต่งหน้าเสร็จแล้วชอบที่จะลงคิ้ว คิ้วมาทีนี้มาลากบ้างกันเลยใช้ตัวนี้นะ ทีนี้ก็มาลงตากันพี่วินจะใช้เนื้อนี่เนื้อดินน้ำมันเหมือนเดิมนะ ผมพี่วินติดมันมีสองสีนะอันนี้สีชมพูอมกะปิอันนี้สีน้ำตาล คลิปที่แล้วพี่วินใช้อันนี้นะชมพูอมกะปิรอบนี้จะมาใช้น้ำตาลกันนี่รอบที่แล้วใช้ตัวนี้ แฟนคลับฝากซื้อก็ยังหาซื้อได้อยู่นะเจ็ดสิบห้าบาทราคาเท่าเดิม นี่รอบนี้ใช้ตัวนี้ คลิปที่แล้วใช้ซ้ายมือคลิปนี้จะใช้ตัวสีน้ำตาลนะ ออกอย่างนี้นะ ราคายังไม่ขึ้นเหลือเชื่อเนาะพี่วินใช้นานมากแล้วซื้อนานมากเลยตัวเนี้ย จะลงสีนี้ก่อนนะเลนเขาทั่ว ทั่วตา เสร็จแล้วก็ใช้สีที่สอง ทั่วตาเช่นกัน แต่ว่าใต้ เมื่อกี้เขาเกือบเกือบคิ้วใช่ไหมรอบนี้ก็คือใต้คิ้วมาหน่อยหนึ่งเบนทั่วตา อันนี้เป็นสีสุภาพสำหรับวัย วัยห้าสิบอัพห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ สีเขาจะไม่ฉูดฉาด ทาแล้วทาแล้วเขาเรียกอะไรสุภาพ สำหรับคนที่ไม่ไม่กล้าเปรี้ยวจี๊ดประมาณนั้นแทบจะไม่ออกสีแต่ก็ออก ออกให้ดูว่าตาเราสวยขึ้นทาตาแล้วนะประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น แล้วก็ลงสีที่สามได้เลย ตอนนี้เป็น glitter นะวาวๆ สีที่สามก็ลงจากหางตานะให้ เนี่ยกดลงไปกระบอกตาเราเนี่ยให้ทั่วเนี่ยตรงนี้ที่เป็นเบ้าตาลึกๆอ่ะเพื่อนๆตรงนั้นเลย เห็นไหมฝั่งนี้ยังไม่ลงสีเข้มก็จะต่างกัน ตาเรามันก็จะดูชัดขึ้นเหมือนคนทาตาแล้ว แต่ไม่ต้องพุ่งเป้ามากประมาณนั้น อืมสองข้าง ทีนี้เนื่องจากสีเปลือกตาเราเขาไม่แจ่มไม่ชัดใช่ไหมเราก็จะมาเน้น โดยใช้กรีดอายไลเนอร์พี่วินจะใช้สีดำเลยค่ะแปรงตัด ตัวที่เป็นตัวนี้นะที่เขียนคิ้ว แงะเข้ามาแล้วก็ปาดเขาออกปาดเขาออกเนี่ยส่วนที่เกินแงะแงะออกมาเลยแงะ แล้วก็ปาดออก แล้วก็กรีด ค่อยๆนะเพื่อนๆค่อยๆเติมนะ ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นในความกันน้ำกันเหงื่อมันจะล้างออกยากมาก ยากจริงๆเลือกเอาได้อย่างเสียอย่างเอ้ตามมาแล้วทีนี้มาลงแก้มกัน ชมพูอมส้ม แก้มมาทีนี้มา contour หน้ากัน contour หน้าเสร็จทีนี้ไฮไลท์กัน ตัวนี้ contour highlight shading ตัวนี้หมดนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ต้องไม่ต้องอฝากซื้อนะไม่ใช่หมดเออบริษัทเขาเลิกผลิตแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีขายแล้วไม่ต้องไม่ต้องฝากซื้อเนาะ เสร็จสีปากนี่ ปากเสร็จทีนี้ฉีดสเปรย์น้ำแร่ล็อกเครื่องสำอางก่อนนะ เดี๋ยวมาตอนพี่วินติดขนตาปลอมแล้วก็เซ็ตผมนะ เซ็ตผมแล้วทำตาปิ๊งปิ๊งแล้วใส่ขนตาปลอมก็เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้คลิปนี้ก็มามาทำให้แฟนคลับดูนะว่า พอดีแฟนคลับเนี่ยซื้อตัวอำพรางฝ้าไปเป็น blush เป็น blush on อำพรางฝ้าแล้วก็แฟนคลับมีใต้ตาคล้ำใต้ตาดำด้วยก็เลยถามว่าใช้ได้ไหมพี่วินก็มาลองทำให้ดูจริงๆใจพี่วินคิดว่าใช้ได้นะแต่พอทาจริงๆอ่ะพี่วินว่ามันไม่ได้เพราะความที่มันเป็นเนื้อครีมค่ะเพื่อนๆทำให้ใต้ตาเนี่ยเราจะจับเป็นก้อนจะจับเป็นเส้นซึ่งถ้าอำพรางใต้ตาพี่วินว่าควรใช้ลิปสติกดีกว่านะคือใต้อำพรางใต้ตาคล้ำนะลิปสติกพี่วินว่าเหมาะกว่าสีส้มหรือสีแดงซึ่งตัวนี้มันจะมีแบบมันไม่เข้มข้นไง เขาจะมีน้ำมันเอาลิปสติกที่มันมีน้ำมันหน่อยๆนะทาลงไปใต้ตาอำพรางทาบางๆสีแดง สีชมพูสีส้มคือสีสไตล์นี้จะอำพรางเม็ดที่เป็นดำๆสีดำๆให้มันดูเบาบางลงได้แค่นั้นนะ ส่วนถามว่า eye cream ใช้ได้ไหม eye cream ใช้ไม่ได้ค่ะ eye cream ไม่สามารถที่จะรักษา ขอบตาดำรอยคล้ำใต้ตาได้ eye cream เนี่ยเขามีหน้าที่ช่วยรักษาช่วยบรรเทาใต้ตาที่เป็น ตาแห้งไม่ใช่ตาแห้งริ้วรอยใต้ตาที่เป็นเส้นๆเขาจะช่วยตัวนั้นได้บ้างนะคะแต่ไม่สามารถที่จะช่วย ขอบตาดำใต้ตาดำได้เพราะฉะนั้นก็ไปตามที่คลิปที่วินพี่วินทำให้ดูนะก็ตามนี้นะคะเพื่อนๆส่วนตัวแล้วคือว่าไม่เหมาะนะคือมาคลิปทำคลิปจบแล้วนั่งดูหน้าตัวเองพี่วินว่าไม่เหมาะนะขนาดพี่วินคือใต้ตาเนี่ยมันเส้นๆเนี่ยมันหายไปเยอะมากแล้วแทบจะไม่มีแต่พอลงตัวเนี้ยเนี่ย คือมันไปเน้นตรงใต้ไปเน้นทำให้ดูเป็นเส้นๆมากขึ้นยิ่งเวลายิ้มเพื่อนๆอย่างคืออยู่เฉยๆมันจะไม่เห็นมากแต่ถ้าเรายิ้ม เห็นไหมเวลาเรายิ้มตาเราจะขึ้น เนี่ยมันจะเห็น นะ คืออำพรางสีได้แต่ทีนี้ไปเน้นริ้วรอยของเราว่านั้นเถอะซึ่งริ้วรอยพี่วินอะ แทบจะไม่เห็นแล้วตั้งแต่ใช้เซรั่มมาแต่ถ้าพอตัวนี้ลงไปปุ๊บพอสักพักนึงหน้าเรามันจะแห้งใช่ไหมมันจะแห้งในการแต่งหน้าเพราะฉะนั้นเวลาเรายิ้ม เราจะไปตรงนี้จะดึงขึ้นมันจะเห็นชัดขึ้นแล้วถ้าคนที่แฟนคลับคนไหนที่ ยังอยากจะใช้มันอยู่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพกสเปรย์น้ำแร่อยู่ไหนแล้วเพื่อนๆต้องฉีดต้องฉีดทุก สองถึงสาม ชั่วโมงทำให้ตรงนี้มันคลายลงใต้ตาที่เป็นเส้นๆนะมันคลายลงตัวนี้สามารถแก้ได้บ้างแต่คือคำแนะนำพี่วินก็ใช้ลิปสติกดีกว่านะอำพรางนะนี้ไปแล้วค่ะเพื่อนๆขาดูคลิปพี่วินอย่ากดข้ามอะไรใดๆทั้งสิ้นนะกดไลค์กดแชร์พิมพ์ให้พี่วินด้วยสำหรับแฟนคลับที่เพิ่งมาใหม่เวลากดติดตามเพื่อนๆต้องกดตัวที่เป็นรูปกระดิ่งนะที่มันเขียนว่าแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อนๆต้องกดด้วยเพราะฉะนั้น ไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าเพื่อนๆไม่กดคำว่าแจ้งเตือนเวลาพี่วินโพสต์คลิปเพื่อนๆจะไม่เห็นแฟนคลับพี่วินหลายคน พี่วินเมื่อไหร่ทำคลิปเมื่อไหร่ทำคลิปคือเพื่อนติดตามพี่วินแต่แฟนคลับพี่วินไม่กดตัวแจ้งเตือนเพราะฉะนั้นคลิปมันจะไม่เด้งไปที่เพื่อนนะคะ อย่าลืมทำตามกันนะ